สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในทุกเช้าแบบนี้ครับกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีหรือว่าถ้าตลาดซื้อขายมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถฟังสรุปได้จากในช่วงของ Blues Today ทุกเช้าแบบนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์หรืออยากจะโดเนทนะฮะเป็นค่ากาแฟก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ก็ได้นะครับซึ่งตามธรรมเนียมเหมือนเดิมฮะก่อนที่เราจะไปพูดถึงดีลของคาริม อเดเยมี่แล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ทำให้มีคอนเทนต์แบบนี้ฮะขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับก็คือพิงค์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครอยากจะสดชื่นตลอด 90 นาทีในการดูฟุตบอลยูโรซึ่งกำลังจะเข้าสู่รอบรองรอบชิงกันแล้วเนี่ยก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับ ไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจนะฮะก็เอนโซ มาเรสกาเนี่ยซ้อมกับทีมไปแล้วเมื่อวานนี้นะฮะเป็นการประเดิมซ้อมวันแรกวันนี้ก็ลงซ้อมเป็นวันที่2นะครับก็เราเห็นนักเตะหลายคนอย่างลาเวียโฟฟาน่าที่หลายคนอาจจำหน้าไม่ได้แล้วเนี่ยก็กลับมาซ้อมรวมถึงเอ็นคุนคูนักเตะใหม่อย่างโอมาริเคลลี่แมนพวกนี้ก็ลงซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยชูกูเมกาอะไรพวกนี้นะฮะดาบิดดาโตรโฟฟาน่าก็เห็นมาซ้อมกันหลายคนแล้วนะครับนอกจากคนที่ติดภารกิจฟุตบอลยูโรก็ยังรับใช้ชาติอยู่หรือบางคนเข้าไปถึงรอบลึกๆก็ยังขอพักผ่อนอยู่แต่ว่ามิเคโลมูดริกเนี่ยตกรอบแรกกับยูเครนก็กลับมาแล้วนะครับอ่ะส่วนเรื่องที่น่าสนใจเริ่มจากนิซ่าคินเซล่าครับรายงานครับบอกว่าเอนโซ มาเรสกาเนี่ยต้องการดูฟอร์มนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่มีอยู่กับทีมก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนิโคลัสแจ็กสันคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็มาร์คิวครับคือรายชื่อที่พูดถึงในตำแหน่งนี้ศักยภาพและระดับความฟิตของพวกเขาในช่วงปรีซีซั่นจะเป็นปัจจัยว่าเชลซีจะต้องผลักดันในการเซ็นสัญญากองหน้าเข้ามาเพิ่มหรือไม่รวมถึงผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆครับมาเรสกาต้องการให้โอกาสทุกๆคนก่อนจะตัดสินใจว่าจะเก็บหรือจะปล่อยนักเตะออกไปเพราะฉะนั้นนะฮะหลายคนถามว่าเชลซีจะเสริมตรงไหนเพิ่มเติมจะมีใคร ตอนนี้เหมือนกับมาเรสกาต้องประเมินก่อนกลายเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเอ็นคุนคูแจ็คสันมากิลดันไปเล่นดีช่วงปรีซีซั่นก็เป็นไปได้ว่าเชลซีอาจจะไม่เอากองหน้าก็ได้นะครับขณะที่ดีแอตเลติกรายงานบอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจว่าเรเนโตเวกาจะมีตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ในทันทีหรือไม่นะครับมาเรสกาจะทำงานร่วมกับเขาในช่วงปรีซีซั่นจากนั้นจะประเมินว่าเขาพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในฤดูกาลต่อไปหรือจะยังไปยืมตัวเพื่อพัฒนาได้มากขึ้นสังเกตไหมฮะเอนโซ มาเรสกาให้โอกาสหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่แน่ใจนะครับว่าเคลลี่แมนก็ดีนะมาร์คิวก็ดีหรือเรเนโตเวกานะฮะจะ เรียกว่าเป็นตัวหลักของทีมหรือเปล่าแต่หลายคนก็มีข่าวออกมานะครับอย่างมาร์กิลเนี่ยก็มีรายงานว่าเชลซีจะเก็บไว้ใช้คือไม่ได้ส่งไปสตาร์บุกแต่อย่าง ทางเรนาโตเวกาพวกนี้มีโอกาสนะครับขณะเดียวกันเดียแอตเลติกรายงานว่าสมาชิกคนเดียวในทีมชุดใหญ่ของเชลซีที่สโมสรพร้อมปล่อยยืมก็คืออัลฟี่กิลคริสนะครับ นอกจากนี้เดียแอตเลติกรายงานว่าเชลซีรู้สึกไม่รีบร้อนที่จะต้องเซ็นสัญญากับกองกลางคนใหม่ต่อให้กาลาเกอร์จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ครับก็มีสถิติที่น่าสนใจบอกว่านักเตะจากอะคาเดมี่เชลซีที่ขายออกแพงที่สุดในรอบ3ปีรวมมูลค่า290ล้านปอนด์แพงสุดคือเมสันเมาส์นะครับเราปล่อยไปแมนยู60ล้านปอนด์เอียนแมสเทนไปวิลล่า 37.5 ครับแทมมี่ไปโรม่า34ลูอิสฮอลนิวคาสเซิลไป28ฟิคาโยโทโมริไปมิลาน25ลิฟราเมนโตไปเซาท์แฮมป์ตัน 21.5 โอมาริฮัชิซันครับ20ล้านปอนด์มาร์เกฮีไปพาเลส18ล้านปอนด์นะฮะมิลลี่กิลมอร์เนี่ย7ล้านปอนด์เอ็มปาดู 6.8 ล้านไมเคิลโกดิ้งไปเลสเตอร์ล่าสุด5ล้านปอนด์แล้วก็ฮัสซันโอดอย5ล้านปอนด์นะครับสังเกตไหมครับว่านักเตะในอะคาเดมี่ของเราเนี่ยปล่อยออกไปได้ถึงเกือบเกือบ300ล้านนะครับ ขณะเดียวกันดีลเรื่องของคาริมอาเดเยมี่เป็นอย่างไรกันบ้างตอนแรกเนี่ยมีรายงานจากสื่อซึ่งเป็นสื่อเดียวที่รายงานทางฝั่งเยอรมันเราก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าจะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้วันนี้นะครับ ก็ต้องบอกค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเรื่องของคาริมอาเดเยมี่ทั้งใน Sky Sport ในเยอรมันนะครับรวมไปถึง Florian Plettenberg นะฮะสื่อทางสายเยอรมันเนี่ยก็รายงาน เรื่องของอเดเยมี่เขาสรุปมาแบบนี้ครับอเดเยมี่เนี่ยมีสัญญากับดอร์ทมุนด์จนถึงปี 2027 เหล่าผู้บริหารของเชลซีได้ติดต่อไปหาตัวนักเตะแล้วนะครับแล้วก็จะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะย้ายมาเล่นที่อังกฤษ เขาบอกว่ามีการนัดเจรจากันระหว่างทั้งสองสโมสรโดยที่ดอร์ทมุนด์ต้องการค่าตัวประมาณ30ล้านยูโรยูเวนตุสก็เป็นอีกทีมครับที่สนใจนักเตะนะครับคือในเคสของคาริม อเดเยมี่ค่าตัวถูกต้องบอกอย่างนี้ฮะปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นช่วงที่ฟอร์มตกนะครับแต่ช่วงที่พีคที่สุดก็คือการเล่นกับดอร์ทมุนด์เจอกับเชลซีในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าจำกันได้อเดเยมี่นี่แหละที่เป็นคนยิงเราด้วยแต่ปีที่แล้วเนี่ยฟอร์มดูรูดไปเลยนะครับแต่ก็น่าลองเสี่ยงครับ30ล้านยูโรก็ประมาณ20กว่าล้านปอนด์ไม่ถือว่าแพงมากในตลาดปัจจุบันนะฮะขณะที่เดียแอตเลติกรายงานบอกว่าเชลซีจะติดตามอย่างใกล้ชิดว่ามีกองหน้าชั้นยอดที่สามารถคว้าตัวมาร่วมทีมได้หรือไม่ความสนใจในตัวจอห์นดูรันของวิลล่ากับโจนาธานเดวิดของลีลลดลงไปนะครับแต่พวกเขาก็ยังติดตามซามูโอโมโรเดียนวัย 20 ปีของแอตเลติโกมาดริดนะครับก็จอห์นดูรันนี่ล่าสุดมีข่าวกับ ทางเวสต์แฮมนะฮะเวสต์แฮมเนี่ยยื่นข้อเสนอแล้วก็ตกลงกับนักเตะได้แล้วเพราะฉะนั้นดูรันเนี่ยแฟนเชลซีน่าจะเฮนะดูแล้วไม่น่าจะสนใจดูรันส่วนโจนาธานเดวิดเนี่ยจากในมุมผมนะผมยังไม่เห็นข้อมูลนะผมว่าเชลซีอาจจะไม่เอาโจนาธานเดวิดเพราะไม่ตรงสเปคเพราะอย่าลืมว่าโจนาธานเดวิดไม่ใช่ striker นะครับเขาเป็น forward บางครั้งเนี่ยลงไปเล่นเป็น attack midfield หรือ midfield ตัวรุกด้วยซ้ำนะฮะขณะเดียวกันดีแอตเลติกรายงานเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้บอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยต้องการค่าตัวไอวานโทนี่อยู่ที่60ล้านปอนด์แต่บางคนเชื่อว่า เบรนท์ฟอร์ดจะรับข้อเสนอหากได้ค่าตัวใกล้เคียงกับประมาณ40ล้านปอนด์นะครับแต่ผมพูดเลยนะดีลนี้ลืมไปได้เลยเรื่องอายุนี่แหละทำให้เชลซีไม่ได้สนใจไอแวนโทนี่นะครับขณะเดียวกันเดอะแอธเลติกรายงานว่าเชลซีเนี่ยต้องการจะปล่อยลูคาคูเกป้าและมาลองซาออกจากทีมให้ได้ขณะที่โบรย่าคาซาเดโฟฟาน่าและชาโลบาก็มีสิทธิ์ย้ายออกเช่นกันส่วนอนาคตของกาลาเกอร์ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับโดยมีแอตเลติโกมาดริด เป็นสโมสรที่ให้ความสนใจนะครับ ขณะเดียวกันสื่อในโปรตุเกสก็ตีไว้เป็นลือก่อนเลยครับบอกว่าเชลซีคือหนึ่งในสโมสรที่จับตาดูฟอร์มของฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับก็เป็นลูกชายของเซร์จิโอคอนไซเซานะฮะ อาจมีความเคลื่อนไหวในดีลนี้ภายในก่อนวันจันทร์หน้าหลังจากค่าฉีกสัญญาของนักเตะจะเพิ่มขึ้นจาก30ล้านยูโรเป็น45ล้านยูโรนะครับ ขณะเดียวกันดิแอธเลติกรายงานเรื่องอนาคตของเกป้ากันหน่อยฮะเงียบกริบเลยล่าสุดเขาอัปเดตบอกว่าเกป้ายังมีโอกาสเป็นตัวเลือกสำหรับเรอัลมาดริดต่อไปแทนที่จะอำลาสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดีลนี้ยังซับซ้อนครับเชลซีสนใจที่จะหาปลายทางใหม่ให้กับเกป้าการต่อสัญญากับลูนินเนี่ยยังหาทางออกไม่ได้คือพูดง่ายว่าถ้าลูนินย้ายออกเกป้าไปอยู่มาดริดแน่ นะครับขณะเดียวกันนะฮะก็ดีลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ เท่าที่ผมเข้าไปเช็คดูมี big deal เหมือนกันนะฮะ มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ว่าอันนี้เป็นตีไว้เป็น The Times ครับก็ อาจจะเป็นสื่อดังแต่นักข่าวไม่ดังมากเพราะแมนยูเนี่ยคาดว่า จะยื่นข้อเสนอครั้งที่3ครับเพื่อคว้าตัวจาเร็ดแบรนเวตมาร่วมทีมหลังจากข้อเสนอ2ครั้งก่อนหน้านี้โดนปฏิเสธนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับบอกว่าเซรูกิราซี่เนี่ยกำลังเดินทางไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับแล้วก็การย้ายไปดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูแมตช์อุ่นเครื่อง BG เจอดอร์ทมุนด์อาจจะได้เจอเซรูกิราซี่นะครับที่เหลือก็มีเรื่องของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เปเชครับตอนนี้เริ่มเปิดการเจรจาและแมนยูเนี่ย เริ่มคุยกับเปเชเรื่องความคืบหน้าในการเซ็นสัญญาคว้าตัวมาเนลอูกาเต้ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาถ้าจำมันได้อูกาเต้เคยมีข่าวเชลซีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะคือทั้งสองฝ่ายทั้งสองสโมสรเนี่ยนะฮะเริ่มพูดคุยกันแล้วก็เริ่มประเมินค่าตัวของนักเตะแล้วนะครับขณะที่นักเตะก็เหมือนอยากจะต้องการ หาความท้าทายใหม่ๆในการย้ายมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่เรื่องของเมสันกรีนวูดครับแหมดีลสุดท้ายจบกันจนได้น่าจะไปลงเอยที่ฝั่งของโอลิมปิกมักเซยนะครับค่าตัวอยู่ที่32ล้านยูโรและก็จบเรียบร้อยสำหรับการเล่นในอังกฤษนะครับในส่วนของเมสันกรีนวูดก็นอกจากกรีนวูดแล้วนะครับก็ซานโชฟานเดอร์เบกวันบิซาก้าเปเรสตรีเปกโทมิเนียลินเดเลฟนะครับหรือแม้กระทั่งคาเซมิโร่ผู้นี้ก็เป็น ผู้เล่นที่น่าจะโดนโละออกจากทีมนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ เรื่องราวของเชลซีแล้วก็ข่าวอื่นที่น่าสนใจเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับดีลของคาริมอเดเยมี่ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ชื่นชอบนักเตะคนนี้ไหมครับกับค่าตัวประมาณ30ล้านยูโรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้วันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ